สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับเฟรนอีกแล้วนะคะ โอเค วันนี้นะคะเฟรนจะมารีวิว ไม้ตียุงนะคะ จากแบรนด์ solove รุ่น P1 นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ในเครือ xiaomi เหมือนกันนะคะ อืม xiaomi อีกแล้ว <laughs> โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เดี๋ยวโชว์ของให้ดูกันเลยนะคะสำหรับสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นไม้ตียุงนี่ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ สเปคมันก็คือแบตมันอะ สองพัน มิลลิแอมป์นะคะ วิธีการชาร์จก็คือชาร์จได้สองแบบนะ ก็คือจะชาร์จกับตัวเครื่องก็ได้นะ ก็คือตรงนี้ นี่ชาร์จตรงนี้นะคะ หัวเป็น Type C นะ หรือว่าจะชาร์จกับเอ่อแท่นมันก็ได้นะ ก็คือตรงนี้นะ เห็นไหม ตรงเนี้ยเป็นหัวชาร์จ อืม อ่ะ มาพูดถึงขนาดกันก่อนนะ เนี่ยเฟลินแรกๆเฟลินเข้าใจว่ามันเท่าไม้เทนนิสเว้ย <laughs> แล้วเฟลินลองเอาแบบเออไม้เทนนิสที่บ้านมาเทียบดู เออมันเล็กกว่าเพื่อนๆ <laughs> เล็กกว่าเยอะเลย เออ นะ แล้วก็อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกับที่ตียุงปกตินะคะสำหรับกับที่ตียุงปกติก็ขนาดก็ใกล้เคียงกันนะ หมายถึงว่าตัวเนี่ยนะ ตัวตัวที่ช็อตมานะคะ มันก็ใกล้เคียงกันเลย อืม แต่ว่าตัวของแบรนด์ solove เนี่ย ตัวเนี้ยคือน้ำหนักอะตัวนี้จะหนักกว่านะ ตัวนี้จะหนักกว่า ประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วก็นึกออกละ ก็คือลูกเล่น เดี๋ยวเปิดให้ดูกันนะคะ ว่าวิธีการใช้ใช้ยังไงนะ แล้วก็ อืม เดี๋ยวมาดูกันเลย ก็อันนี้นะ อันนี้มันปิดอยู่นะ เดี๋ยวเฟรนจะโชว์ให้ดู ก็คือถ้าเปิดตรงเนี้ย อันที่สองเนี่ย เวลาใช้ก็คือใช้เหมือนแมนนวลทั่วไปเลยนะคะ ก็คือเพื่อนๆต้องกดตรงนี้ ไฟสีแดงจะขึ้นอย่างเงี้ย ก็คือก็แสดงว่ามันทำงานอยู่นะ นี่ก็กดโบก อ่ะ แล้วก็อันที่สองก็คือ ตรงนี้มันมีฟังก์ชันที่แบบว่า นี่ เห็นปะจะมีแสงสีม่วงขึ้นนะ เป็นแสง ยู วี นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือไม่ต้องไม่ต้องกดตบได้เลย คือไม่ต้องกดเลยเลยโบกได้เลยนะคะ แล้วก็เอาใช้วางล่อยุงได้นะ ที่เขาเคลมมาว่าแบบเอาวางกับแท่นชาร์จเนี่ย แล้วก็จะสามารถล่อยุงได้ อืม อันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเหมือนในบ้านจะอยู่ <laughs> ยุงจะเยอะกว่าเลย อันนี้นะคะเป็นโหมดที่เฟรนไม่ได้กดอะไรนะ คือเปิดให้มัน auto เลย ก็ตรงนี้มันไม่ค่อยมียุงอ่ะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนที่ จัดการ โอเคนะคะ หลังจากที่เฟลินนะไปใช้มาแล้วนะคะ ก็เฟลินได้เปิดโหมดฟังก์ชันล่อยุงนะ โหมดนี้ โหมดนี้ที่มีแสง ยู วี อย่างนี้นะ คือเฟลินเอาไปเปิดแล้วก็ตั้งไว้ สี่ จุดนะคะ ตามบ้านจุดละ ห้า นาที อืม จับยุงได้ หนึ่งตัว หนึ่งตัว เออ คือบอกก่อนจริงๆแล้วตัวเนี้ยเฟนซื้อมาหลายเดือนมากๆแล้ว แล้วก่อนนั้นเนี้ยคือเฟนอะเอาไป เอ่อ ก่อนนั้นเนี้ยเฟนเอาไปตั้งไว้ที่คอนโด เออ ลองเอาไปเปิดล่อยุงดูนะคะ ก็ตั้งไว้ เฮ้ย จับไม่ได้เลยสักตัว ก็แรกๆก็คิดว่า เออ หรือว่าแบบคอนโดเราอาจจะไม่มียุงแบบมันชั้นสูงไปยุงบินไม่ถึงหรือเปล่าอะไรเงี้ย อาจจะไม่มีก็เลยแบบ เออ เออ น่าจะเป็นที่คอนโดเรา แต่พอมาลองที่บ้านแล้วนะคะ สี่จุดที่คิดว่ามียุงชุมนะ แต่ว่ากลายเป็นว่า จับได้หนึ่งตัว <laughs> ก็เลยคิดว่าเออ มันน่าจะล่อยุงไม่ได้จริง เพราะว่า อืม อีกอย่างนะ เฟรนว่าแสง แสงมันนะ เพื่อนๆดูนะ แสงมันน้อยไปอ่ะ คือแสงมันแบบอย่างเงี้ย มัน มันไม่พอที่จะเอามาล่อยุงนะคะ ก็ ก็คิดว่าไม่ ไม่เพียงพอเท่าไหร่นะ อืม อ่ะ แล้วก็สำหรับแรง แรงช็อตยุงนะคะ บอกเลยว่าแรงจริงนะ คือทะลุทะลวงมากๆ คือยุงนี่คือแบบโดนปุ๊บขาดอากาศหายใจน็อกตายเลยทันทีอะไรอย่างเงี้ย เออ แบบแรง แรงจริงนะคะ อ่ะ แล้วก็ อ๋อ มาเทียบกับรุ่นตัวนี้บ้างนะ ก็คือมันต่างกันตรงที่ไอตัวเนี้ยไม่มีไฟฉายมาให้แหละ เนี่ย เออ ไม่มีนะคะ ก็มันไม่มีอ่ะ มันอาจจะแบบเหมือนใช้ที่ล่อยุงแทนไฟฉายหรือเปล่า อาจจะหรือเปล่าไม่รู้นะ เออ แต่ว่าจริงๆเฟลินก็ชอบ ชอบ ชอบให้มันมีไฟฉายนะ จริงๆน่าจะมีเนาะ อืม ชอบมีไฟฉายมากกว่านะ อืม แล้วก็ สำหรับตัวนี้นะ พูดถึงวัสดุกันบ้างนะคะ เนื้อพลาสติกเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีกว่ามากๆเลย ตัวนี้คือมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมากเลย แล้วก็น้ำหนักก็เบากว่า อืม แล้วก็ข้อเสียนะสำหรับตัวนี้เนี่ย เวลาชาร์จอ่ะ มัน คือเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะ แล้วเวลาเนี่ย เห็นปะ ปลั๊กมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเวลาชาร์จอ่ะ มันต้องแบบห้อยตรงเตงอ่ะ เฟนชาร์จไฟบ้านมันก็จะห้อยอย่างเงี้ย ซึ่งก็เออกลัวมันหักอยู่เหมือนกันนะคะ มันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ก็ของ xiaomi ก็ค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะ เพราะมันชาร์จแบบชาร์จเหมือนชาร์จมือถือเลย อืมสำหรับดีไซน์ตัวนี้นะคะเฟนว่าเออมันพลาสติกดีนะคะ ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ แล้วก็เออดีไซน์ก็สวยนะคะ แล้วก็เห็นเขาเคลมมาว่านะ เคยได้รางวัล Design Award นะคะ ของปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบ ด้วย นี่ อืม นั่นแหละ ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ จริงๆก็ไม่มีอะไรเนาะ มันก็เหมือนไม้ตียุงทั่วไปอะ่ะ เออ เฟรนก็เห็นว่า อืม มันน่าสนใจดีนะคะ ก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์หรือเปล่านะ แต่สำหรับบ้านใครที่มียุงชุมนะคะ อาจจะลองไปใช้ดูได้นะ ตัวนี้ราคาประมาณสามร้อยกว่าบาท เกือบสี่ร้อยนะคะ ก็ ก็ไม่ได้แพงนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเฟลินซื้อมาก็ ก็หลายร้อยอยู่นะ เออ ถ้าเทียบเทียบกันนะ เฟลินว่าเออ ตัวนี้อาจจะคุ้มกว่านะคะ ก็ยังไงก็เพื่อนๆก็เอาลองไป พิจารณาดูนะคะ ว่าถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้านะ เฟลินจะมารีวิวอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย